สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามามู รามพิธีทำพิธีบวงสรวง พระเจ้าทันใจ สองแผ่นดินนะครับที่จังหวัดเบนเจียนเบนเจยนะครับ
ហើយ សូម អនុញ្ញាតពីគណៈពុទ្ធដី
ประเทศกัมพูชานะครับ
សូមគោរពអញ្ជើញលោកគ្រូខៃសកោវៃពីពាក្យសញ្ញាកងបានពលឺឡើងសូមអនុមោទនា។
ខ្ញុំសូមខ្ញុំសូមជម្រាបថ្វាយបង្គំនមស្ការលោកឪព្រះគុណជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតលោកថៅកែភងសានសួរវងធីរគុណប្រធានធំមូអំបេប្រទេសថៃលោកថៅកែហែងបុនសូផុនប្រធានធំមូអំបេគុំស្រុកកិតកំលែងខ្ញុំសូមជម្រាបសូរលោកស្រីលោកចិត្តទាវគ្រប់សាធុជនភូមិតវងអូរបនកន្សៃបេងស្វ័យថ្មស្រុកថ្មីគោកស្រុកភូមិបណាលទេភូមិសវាយខ្ញុំអូកតាខ្ញុំលោកតាអាចារ្យព្រាមព្រះនាមថាសំស័កវិទ្យាវង្សាមកអំពីភូមិគោកយាងភូមិគោកយាងស្រុកប្រាសាទខេត្តសុរិន្ទប្រទេសថៃលំដាប់តៅតំបន់កខ្មែរសមុទ្រថ្វាវាយបង្គំសាធុជនចិត្តបុណ្យចិត្តកុសលគ្រប់គ្រប់គ្នាខ្ញុំព្រមក្រាបជម្រាបប្រារព្ធលោកស្រីលោកចន្ទាវឪគ្រូមេគ្រូអស់សពយ៉ាងទាំងអស់ទាំងប្រធានភូមិប្រធានភូមិផងអស់ទាំងចវាយខេតទាំងចវាយស្រុកអស់ទាំងបងប្អូនកូនចៅមកពីអំពីប្រទេសថៃគ្រប់ស្រុកគុំត្រែបានមកធ្វើក្តីកិច្ចការឆ្លងលោកព្រាអង្គព្រាหลวงพ่อทันใจ លោកឪសម្រេចដោយចិត្តដោយចិត្តមួយមួយផងគ្នាដូចជាពោះថ្ងៃនេះ ช่วงนี้เพื่อมอยการพุทธกเรียกยมไปกนา ส้มเยินไปเตียนทม คุณพงสันสรวงศ์ธีรกุล ประเด็นทมโมอ่างเปปริไทยส้มเจยคุณแห่งบุญโสพลปีนี้ส้มเจยบานโม ลงเท่าแก่ตั้งปีนี้ก็เป็นเจยโมจุดเทียนทุบูเจียเหล่าเทพเทพเทวาอารักษ์ก็ส้มเจยนะ សូមអញ្ជើញប្រគំតន្ត្រីពិផាតจุดเทียนเจส้มเจยดนตรีประគม สาธุโยมเปรียกรุณาทรงตวัดถวายบังคมบรมวันเตรียมเรียมได้เทียนดอกบานบรมคุณดอกกุมนายอรหันตสัมมาสัมพุทธิจิมจาอถวายบังคม ปนวันดีอาคาเดียนดับโดยดวิถีสายสอบทรงสองสาเรียกคุณปลาไหลนุองเวดาตรองเปรียนำนาประไปเรยใส่เนียงซ่อมสุเกีย สรกเสรชมอกบอยดานนิประบาทมุญจเลียนเอาอังพระเจ้าตนมัดลำหะลำมงกุฎเรเกียต้องกนองวัดเฮเมีย วัดมุนีเฮเมวัดตาวงที่กำแรงนี้เสด็จในนานเนาเนียงโกมหิงเปรียธรณี เตียนประปิลอังประเสริฐจองตรังฤทธิเจสดาเสด็จเสด็จพยมสมภูมิภพเพไรสมเนตกรุณา เบิกโอยังองเกิดโยมเกิดสักเมียนประสาเกวกองโดยเจ็ดจำนองจำนองพระญาเยงองอมพุทธมุตโร ยาภูรพายเยจะเรวัตโตทักขิเนกัสสโปยมปริบาททรงอัญเชิญท้าวอังเตียพวงเทพดาได้ประทับนกลางที่กันแรงตื่นโบสมเชิญโมรม อนุโมทนีสาธุกายมเปรียสบาททรงเจิญพวงเทพดาได้ประทับนคางตึกเทสันปเนียมปเนียมฐานท้าวิรุหะทรงเจิญโมรมอนุโมทนียมเปรียสบาททรงอัญเชิญพองโตปีดาถึงออกถึงหลายได้ประทับนคางตึกปเนียมปเนียมปเนียมฐานท้าวิรูปักโข เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีเทพแห่งวังนาคินยมเปรียสบาทสมลือเพลิงประเกิดดาวเหยเท้าเทพโกเยะ แต่พุทธนำทางเตอุดรตวิเจนิปเนียมปเนียนถาเทเวสุวรรณสมจึงตะกลาเยกลีประภูมิเจ้าทีรุกะภูมิอากาศะเทวเทวดาทั้งหลายแดโนติบริเวณวัดมุนีแห่งวิวัตตาวงที่กำแดงที่แค่ตันเลย อาคงอาเค อาปันไตมันใจลึกลังถึงการบานบูเจียบยมเปรตเจ้ารนาเจ้าปุสะพรหมณีโมอัมไปภูมิผู้เฮียง อาเค อาเคสเรนบ้านโมดพื้นที่จะได้ใจกาปูสุดโอสุวัยด้วยประการอัมบาลุกเองงอ សាធុសាធុนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจารูเปคิริสิกตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะ วัตตุมหิเคเตภูมาจายันโตเทวา ทละทลวิสเมยขขันธปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวน กาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ยมทรงวัดวาย บังคมหัตถาเตียงดอกโดยดริเทสายซับทรงสังสา เปรียกุลคลาคลายนงองเบดา ตรงเปรียนามนาประไปเรไซ เนียงซัมสุเพียสระเสรชมอกใบดานิ พระบาทกุญเจเลียนงองปริจา สนามมัด เนิมมุกุฎเดเจีย น้องมดมุนีเหมิวัตวง ที่กำแรงบริเวณดิเด็กในนา นูเนียงกุงเฮงเปรียธรณีแจงประปีอัง ประสบจองตรังดิถีเจสดา แสดงเด็กยมสมพงพบเพไร สมเนียงกรุณาบางโอยเนียงอ เกิดยงเกิดสักเมียงประสาทเกวกอง โดยเจอจนองจนองปริญญาเนียงอ เดินเจอลูกเปรียบรมมครู ยกครบสมัยกนองสัพพโลกาจา ยมเปรียกรุณาสมเจงเปรียบรมครูบรรพบุรุษ อังเปรใจวรมันเตประเป ตาละมานเปรียจอมไตร ยกเจนละเจ้าปฏิกัมพูเจียตปฏิไทยพระแม่ลือ คือเจ้าพญาเจียงปงพองเจียงบุญเจียงชักเจียงพันเจียงซอยเจียงสี เจียงทรงไปอังกดงนครมหิพรปุระสิวนครกนงประเทศกัมพูเจีย บ้านเพื่อสถานเปรประสาทกระไสขมอกระไสกระหอกแพ้กระจายเรสเมลประเทศเจีย หรือประเทศไทยบ้านสำอางประสาทตำนักกำลังจอดเต็งประใบเมินบนปนอ่อง ประใบเมินบนปนอ่อง ครบรวมจันตรวา គឺប្រាសាទនគរវត្តនគរធំតព្រំតកែវសន្តិប្រចាំពូជាពឹសស្នកាបានលំមើងព្រះអង្គជែកព្រះអង្គចៅព្រះខ័នបាពលវិមាកាប្រាសាទព្រមទាំងប្រាសាទស្រីស្នំទីគឺកំណត់លៀងជួយតម្រៃប្រាសាទតែគ្រប់ប្រាសាទកំលែងមុនសិវណ្ណគួរទាំងប្រាសាទភ្នំព្រៃព្រះវិហារសូមអញ្ជើញបណ្ឌបុរុសទាំងអស់ប្រាសាទគោពិម៉ាយវត្តភ្នំរំព្រះអាទិត្យឈរសម័យកនងផរភេប្រាសាទទើបគងវងទាំងប្រាសាទតាមិនធំតាមិនទូប្រាសាទតាខ្វាយប្រល័យពីងៅព្រះងែងចំព្រះប្រាសាទស៊ីខអរភូកំបៃគ្រប់ប្រាសាទគ្រប់តែហ្វែនដែនលំនេះព្រះអង្គកនងនគរវត្តពុរៈតថាសមន្មើសុរិននេះហេសរិនដោយផ្នែកទុំបាក់ស៊ីសកេខ្ញុំព្រះករុណាសូមថ្វាយថ្វាយបង្គំអស់ទុក្ខសោអូរតរឿងបាយស្រីចំណៃជាគោប្រាសាទដើមចិត្តលើកឡើងទៅកើនបានបុជាក្នុងវត្តមូលីហែមវត្តតាវងទីកំលែងនេះព្រមទាំងបងប្អូនកូនចៅមកអំពីខេត្តសុរិននេះបងប្អូនកូនចៅខេត្តបតីបន្ជ័យបានមកសូមរងធ្វើព្រះហែលោកព្រាប៉ាន់លោកពេលលោកផតិនចាត់លោកអោតិនចាត់នេះគ្រប់ក្នុងនិសីមាមហាអំណាចអស់ឧបអរិតនីខ្ញុំសូមមហារិអំណាចមិនចាស់លើកអស់សម្ដេចជាងឡើយទៅទីសិនសូមអរិតនីអញ្ជើញព្រះសបាទុបតមហារាជមានអំណាចអមិនចាស់จะលើកអស់ភូមិអ្នកទាំងឡាយពេលសម្ដេចទៅបច្ចេមសូមអរិតនីសូមជើញព្រះបាទវេស្សវណ្ណមហារាជដែលមានអំណាចចងមិនចាស់អស់ភូមិពងយៈទាំងភូមិទាំងឡាយនៅផនៅសឹកអស់វិយសរណីរាជព្រះចន្ទិអមរិកនងទេវសថាសម្បើមជើញទេពធីតាទាំងប្រាំពីរអង្គនាងទេពធីតាទីមួយពនាមពនាមថានាងតាទេវីនាងទេពធីតាទីពីរកូនាងតទេវីនាងទេពធីតាទីបីផតរិសាទេវីនាងទេពធីតាទីបួនពនាមពនាមថាប្រសតាទេវីនាងទេពធីតាទីកណៃនិករណីទេវីពនាមទីប្រាំបីមួយករិសាទេវីពនាមពនាមទីប្រាំពីរមហរទេវីហរទេវីព្រមទាំងទេវតាមករងរិទ្ធកវរិសាពុទ្ធតាពុទ្ធតាសូមរាតនាងជើសដេចទាំងប្រាំព្រះអង្គគឺលោកព្រះគុគុសន្ធោ ព្រាសខោនាធម្មណោព្រាកសបោព្រាសមនគោដំលោកព្រាបតិនចិត្តសម្ដេចតិនใจลงพ่อทันใจ ដល់អស់ព្រះស៊ីអរិយមេត្រីក្រាបព្រមទាំងព្រះធម៌ប្រាំបីម៉ឺនបួនពាន់ព្រះធម្មកណ្ឌពិធម្មជនទេវតាជាប្រាំបួនម៉ឺនសីថ្មីមហារិស័យសីតតោធ្វើសលោកាសូម្បីការមកទីហើយមនុសាទាំងគុណពីគុំគុណពីកែវគុណពីអង្គទេអង្គចောសារមីទៀងគុណព្រះហិងព្រះផរណីព្រះទិព្វគុណព្រះច័ន្ទព្រះអង្គារព្រះពុទ្ធព្រះប្រហាព្រះសុកព្រះសៅរ៍ព្រះកែវហើយមកព្រមទាំងមកសន្ធិទេសាភូមិភពភនីមានធ្វើពិធីកណៃកៃកាអូសវ័យប្រការមានចនាបានថ្វាត់ថ្វាយបង្គំសំពួរយីចយใจមាសប្រាក់សកែវកអយធ្វើពិធីសានុអង្គពុទ្ធជីកចេឌីនេះបាព្រាមថាលោកអោតិនចានេះសម្រាប់គ្រប់ប្រការអំបានោះឯងងសំភ្លេ
สาธุ